สาคูเก้าเก้าเก้า โอ้มีคนได้ของขวัญอีกแล้วนะโอ้ เอาดิสงสัยคน อยากได้คำอวยพรนั้นน่ะ สาคูเก้าเก้าเก้า ตลกอ่ะ ใครคิดอ่ะ ข้าไม่ได้เมาโว้ย สาลี่ อะไรอ่ะปักตะกร้าหน่อยนี่ปักตะกร้าอยู่นะโอเคเรามาพูดเรื่องขายของกันก่อนดีกว่านะเพราะก็คือว่า คือตอนนี้เราเขาเรียกว่าอะไรเราต้องเรียกว่าโปสการ์ดนะทุกคนเข้าใจตรงกันก็คือ ที่เราขายเนี่ยมันกำลังจะหมดเขตซื้อแล้วนะงานวันที่ยี่สิบเอ็ดที่ภูเก็ตเดือนหน้าเนี้ยเดี๋ยวเขาก็จะปิด ขายแล้วยังไงพวกเองรีบกดซื้อกันด้วยนะ รู้เปล่าเราไปเที่ยวภูเก็ตด้วยกันแล้วก็เดี๋ยวไปร่วมทำกิจกรรมด้วยกันนะน้อง เฮ้ยจ๋อโคตรตึงอ่ะโอ้โห ห้าพันแล้วอ่ะสุดๆเลย แดเนียลบอกซื้อมาแล้วสามใบพูดไปเล่น โม้หรือเปล่าน้อง น้องไปกับใคร ไม่เคยเห็นหน้าโอ้ได้ของขวัญอีกแล้ว แมนต้าอย่ายอม ฉันซื้อกับหล่อนไงหุ้ยพูดจริงปะเนี่ย เออแดเนียลเขาเอาเรื่องนะแดเนียลมันรักเอง <laughs> เองรู้ได้ไงว่าแดเนียลมันรักข้าและแดเนียลมันไม่รักคนอื่นเหรอ แดเนียลเองบอกเอ๊ะแดเนียลเองบอกข้าดีว่าทำไมอันนี้ข้าสงสัยจริงๆว่า เองช่วยอธิบายให้กระจ่างหน่อยดีว่าทำไมเองถึงชอบข้า เองชอบข้าจริงเปล่า อันนี้อยากรู้เพราะเหตุเหตุผลอะไร เหตุผลอะไรที่เองชอบกัดคนอื่นแต่เองไม่กัดข้าข้าอยากรู้ เออเพราะอะไรอ่ะมีคนบอกเห็นว่ามีแต่คนบอกว่าแดเนียลมันไม่รักควีนเพราะอะไร เร็วๆข้าอยากรู้จริงๆนะเนี่ยพิมพ์อยู่หรือเปล่า ข้าอยากรู้จริงๆนะเนี่ยเพราะอะไรวะข้าก็ไม่ได้น่าเอ็นดูอะไรนะ คนอื่นยังน่ารักกว่าข้าอีก เออควีนเป็น เออแล้วควีนอุ้มไม่น่ารักเหรอวะทำไมเองไม่ชอบนะข้า เองก็น่าจะชอบด้วยนะข้าว่า เร็วเนี่ยคนอื่นเขารอดู เพราะหล่อนเป็นคนตรงๆไงน่าแกล้งดีแล้วคนอื่นหมายความไม่ตรงไง ไม่มีใครอะไรแดเนียลเท่ากับพี่นุชาหรือเปล่า <laughs> ตลกอะ แดเนียลหึงอะดิโอ้อีบ้า <laughs> ทุกคนอย่าลืมกดซื้อบัตรไอ้นี้ด้วยนะโปสการ์ดกันด้วยนะ รู้เปล่า รีบกดซื้อกันนะ เดี๋ยวเขาจะปิดขายซะก่อนแล้วจะไม่ทันนะ ข้าจะพูดเรื่องอะไรวะ เดี๋ยวลืม เดี๋ยวนึกก่อน เดี๋ยวพูดไม่ครบ อ๋อ จะบอกว่าพรุ่งนี้เนี่ยไปงานไอ้นี่นะ งานแถลงข่าวมิสแกรนด์กรุงเทพสระบุรีที่แฟชั่นไอซ์แลนด์นะจ๊ะ น้องๆ หนูๆ อย่าลืมมาหาด้วยนะ รู้เปล่า อย่าลืมไปเจอกันด้วยนะพรุ่งนี้น่ะ พรุ่งนี้ไปเจอกันได้ที่แฟชั่นไอซ์แลนด์ รู้เปล่า มีใครไปบ้าง มีพี่ฟ้า มีชาลอต มีควีนอม มีค่า มีเวเนซ่า แล้วก็มีพี่พิมพ์นะ อย่าลืมไปหากันด้วยนะจ๊ะพรุ่งนี้อ่ะ รู้เปล่า ข้าจะรอนะ เองก็มารับดิ พูดไปเรื่อยอะพูดไปเรื่อยนะ อะไรวะเนี่ย โอ้ มาอีกแล้วอะเอาดิ เอาดิ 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 เองจะรักแค่คอ คืออะไรอะเองจะรัก โอ้โห คุณจ่อลูกพญานาหมื่นเขายังไม่หยุดกด ดอกกุหลาบเลยนะเนี่ย เอาดิ โคตรสุดอะโอ้โห แต่จริงป้าตั้งแต่ข้าเล่น TikTok มาข้ายังไม่เคยไปให้ของขวัญคนอื่นเลยนะเว้ยสักครั้งเดียว ไม่ใช่ว่าไม่อยากให้นะ ทำไม่เป็น โอ้โห อยากขึ้นรถไฟเลยอะ ขึ้นรถไฟจะไปรังสิต โอ้โห เอาดิ มาไม่หยุดเลยนะ ของขวัญวันนี้ อ๋อ ข้ารู้แล้ว ทำไมวันนี้ข้าได้ของขวัญเยอะมาก ข้ารู้แล้ว ข้ารู้แล้วว่าทำไมวันนี้ข้าได้ของขวัญเยอะ วันนี้เงินเดือนออก ถูกต้องไหม นั่น <laughs> ข้าว่าแล้วข้าเพิ่งเก็ตนะเนี่ย ตอนแรกข้าก็สงสัยว่าแบบ เพราะอะไรวะ วันนี้มันก็ไม่ได้มีเป็นวันสำคัญอะไรนี่นา วันเงินเดือนออก ขอบคุณพวกเองมากเลยนะ ที่แบบว่าสละเงินเดือนส่วนตัวที่จะใช้จ่ายส่วนตัวในชีวิตตัวเอง เงินมันก็มีค่านะ แต่ว่าพวกเองก็คอยเอามาช่วยข้าแล้วก็เอามาสนับสนุนข้าอยู่ตลอดตลอด น่ารักสุดๆเลย ข้าจะใช้เงินอย่างประหยัดแล้วก็เอาไปใช้ในสิ่งที่มีประโยชน์นะ ถอนเงินออกจาก ตอตอยังถอนแล้วเคย ก็ถอนตลอดนะ ถอนอยู่เรื่อยๆ เพราะว่ากลัวว่ามันจะแบบกลัวถ้าช่องปลิวแล้วเงินจะหายอะไรเงี้ย ก็ค่อยถอนอยู่ตลอด โอ้โห คุณจ๋อยังไม่หยุดอ่ะ อย่างเช่นเติมน้ำมันจริงค่าน้ำมัน <laughs> อะไรอะบอสบอกเองได้เงินเดือนล้านกว่าเลยเหรอ เอามาแบ่งค่าบ้างยี่สิบ ถูกต้องนะน้องถูกต้อง เพราะว่าพวกเองคอยสนับสนุนข้าไงเขาก็เลยมีคนจ้างงานข้า เรื่องจริงนะเนี่ย ถ้าเกิดว่าพวกเองไม่คอย support ข้าก็ไม่มีคนจ้างหรอกหรือเปล่า ความจริงข้าก็ได้ไปร้านตั้งแต่เดือนที่เดือนแรกแล้วนะ แต่ข้านี่แบบไม่รู้ คือข้าไม่รู้ว่าคนอื่นน่ะนิสัยเป็นยังไงนะ ในเรื่องของการใช้เงินน่ะ แต่ข้าเป็นแบบนี้แบบเรื่องจริงเลยอะ คือบางคนน่ะ พอเขายิ่งมีเงินเยอะใช่ป่ะ เขาจะยิ่งใช้เงินเยอะ บางคนอะเวลาที่ยิ่งเงินเยอะๆอะจะยิ่งใช้แบบอยากได้นู่นอยากได้นี่ตลอดเวลาอะไรเงี้ย แต่ข้าคือนิสัยข้านะข้าเป็นอย่างนี้เลย ช่วงไหนที่ข้าเงินเยอะแบบเงินเยอะมากๆอ่ะหรือว่าเงินเยอะเท่าไหร่ก็ได้ แต่ถ้าเงินเยอะอ่ะข้าจะโคตรขี้เหนียวเลยอ่ะเหมือนแบบว่า พอยิ่งเงินเยอะอ่ะยิ่งเราเห็นเงินเยอะๆเราจะยิ่งแบบไม่อยากใช้อ่ะยิ่งแบบกว่าจะเล็ดออกไปแต่ละทีนึงนะหืมเหนียวแล้วเหนียวอีกแบบ คือไม่ได้ขี้เหนียวขนาดนั้น แต่ว่าไม่ใช่คนฟุ่มเฟือยเอางี้ดีกว่า ไม่ได้ซื้ออะไรที่ไม่จำเป็นอ่ะ เอาง่ายๆเลย เครื่องสำอางเนี่ยข้ายังไม่ซื้อเลย ขนาดแปรงแต่งหน้า เพื่อนข้าต้องมาบังคับให้ไปซื้ออ่ะเพราะใช้มาแล้วห้าหกปีอ่ะ คือวันเนี้ยเพื่อนก็ลากไปซื้อมานะ ทั้งแปรงแต่งหน้าทั้งอะไร เพราะว่ามัน คือมันใช้จนสภาพมันทุเรศไม่ไหวแล้วอ่ะ เออ คือข้าเป็นคนที่ จะบอกไงดีอะ อะไรที่จะซื้อเนี่ย คือต่อเมื่อมันหมด และจะมีอย่างแค่อย่างละหนึ่งชิ้นนึกออกไหมอืม แล้วก็ เออ ยิ่งช่วงไหนค่าเงินเยอะอะข้าจะไม่ใช้เงิน แต่กลับกันถ้าช่วงไหนที่ค่าเงินน้อยอะ เงินน้อยหรือว่าเป็นอยู่ในช่วงที่แบบอีกนิดนึงตังแม่งจะหมดแล้วอะอย่างเงี้ยข้าจะใช้แบบ เหมือนข้าจะประชดชีวิตไปเลยแบบใช้แม่งให้หมดไปเลยอย่างเงี้ย <laughs> เองเองเข้าใจ feel ปะ เหมือนแบบมึงน้อยใช่ไหมเงินน้อยใช่ไหมแบบจะหมดแล้วใช่ไหมช่างแม่งกูใช้แม่งหมดเลยอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ย คือจะใช้ให้แม่งหมดไปเลยแบบประชดชีวิตอะ เออเป็นแบบเนี้ย อ๋อแต่มีเรื่องหนึ่งที่ข้า อ๋ออันนี้ข้ายอมรับเลยมีเรื่องหนึ่งที่ข้าใช้เงินเยอะมากจริงๆเลยนะคือการกิน จริง ข้าหมดเงินไปกับการกินเนี่ยแพง คือข้ากินแบบว่า คือบางทีเวลาข้าไปกินอะไรข้าไม่ได้ถ่ายลงตลอดอะแต่ว่า ข้าหมดเงินเยอะมากเลยกับการกินเนี่ยอืม คือข้ารู้สึกว่าการที่คืออืมจะบอกว่าไงดีอะข้าเป็นคนที่ <laughs> คือของธรรมดาข้าก็กินได้ คือเวลาไปทำงานไปอะไรเงี้ยข้ากินได้หมดอะข้าวกล่องอะไรข้าก็กินข้าไม่ได้สั่งอะไรที่มันพิเศษแบบกินคือกินได้หมดง่ายๆเขามีอะไรมาข้าก็กินอย่างนั้นแหละ ไม่ได้เรื่องมากแต่ถ้ามื้อไหนที่ข้าไปกินของข้าเองอะ ที่ข้าวันเนี้ยข้าตั้งใจจะไปกินข้าวเป็นมื้อที่ข้าสามารถเลือกเองที่ข้ารู้สึกว่าข้าอยากจะพักผ่อนอะอันนั้นเราก็ ค่อนข้างที่จะ เรื่องมากนิดนึง เออคุณจ๋อเขาหยุดไปแล้วขอบคุณมากเลยนะ ติดกระดุมอีกสักหน่อยดีไหมมันไม่เห็นอะทุกคนอุ้ยแหมฟ้าให้ของอะไรเนี่ย หม้อสุกี้อะนะ <laughs> จ๋อยังไม่หยุดเหรอหยุดแล้ว หยุดแล้วน้องเองก็เลยแสนตุ้ยจริงๆรู้สึกว่าอะไร คือของธรรมดาแบบว่าจานละสิบยี่สิบ ห้าสิบอะไรเงี้ยข้ากินได้กินได้หมดนะแต่ถ้านี่รู้สึกว่าถ้ามันไม่อร่อยอ่ะเอาไม่รู้จะกินทำไมอ่ะนึกออกปะ คือเวลาที่มันไม่อร่อยเราไม่รู้จะยัดลงไปเพื่ออะไรให้มันเปลืองกระเพาะ เคยมีช่วงที่ไม่มีงานไหมเคย จะพูดยังไงอ่ะมันก็บอกไม่ได้หรอกว่ามีงานเป็นช่วงที่ไม่มีงานแต่ คือ คืออาชีพที่ข้าทำมาเนี่ย มันไม่ใช่อาชีพงานประจำอยู่แล้ว นึกออกไหม มันไม่ใช่งานประจำที่ เราจะได้เงินตอนสิ้นเดือนหรือว่า มันไม่ได้แน่นอนอยู่แล้วซึ่งบางที เดือนนี้เราทำงานสองงาน หรือว่าเดือนนี้เราได้งานหนึ่ง เดือนนี้ได้ห้างาน แล้วก็อาจจะมีสักเดือนหนึ่งที่แบบอาจจะไม่มีงานเลยก็ได้แต่คือเงินมันก็ไม่ได้แบบ จะบอกว่าไง งานหนึ่งมันก็ไม่ได้มันก็ได้เงินเยอะอะนึกออกปะ เองเข้าใจไหม เดือนนี้อาจจะแบบสองสามสี่ห้างานอีกเดือนสองเดือนนึงอาจจะไม่มีงานเลยก็ได้อะมันเป็นปกติของคนที่ทำงานแบบนี้ อืม ซื้อหวยกัน พวกเองข้าจะบอกอะไรให้นะแอมคืองวดที่แล้วแม่ข้าให้หวยถูกใช่ไหมแต่ไม่ใช่ว่างวดนี้ไปตาบี้ตาบันซื้อกันแบบไม่คิดหน้าคิดหลังนะถ้ามันไม่ถูกมันไม่มีใครที่จะให้หวยถูกถูกงวดนะบอกไว้ก่อนไม่ใช่ไปทุ่มซื้อกันหมดเงินไม่เอานะ บอกไว้ก่อนไม่ใช่โอ้โหเห็นให้หวยถูกงวดเดียวพองวดนี้ ซื้อกันแบบไม่ ไม่กะไม่เผื่อใจเลยอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะ อีแดเนียลบอกว่าอะไรวันนี้จะไปจิบไวน์ขวดละแสนอีกไหม มีไหมส่งมาให้กินบ้างดิแดเนียลไวน์ขวดละแสนเนี่ย เออวะน่าจะแวะไปซื้อไวน์ก่อนกลับบ้านนะ เข้ากลุ่มไม่ได้ค่ะเพราะอะไรนะแอดมินช่วยมาตอบเขาหน่อย เดมเขี้ยวฉลามหลวงพี่จัสตินได้เริ่มกระบวนการปลูกสวนดอกไม้แล้วณเวลานี้ มีเหล้าขาวเอาไหมยังเก็บไว้กินเองไปเหล้าขาวน่ะ หลวงพี่มาแล้วครับผม ทุกคนถ้าอยากเข้าด้อมวันนี้คือด้อมมาปิดไม่ให้คนเข้ามานานแล้วนะแต่ว่าเขาเพิ่งมาเปิดวันนี้ถ้าเกิดคนที่อยากเข้าอ่ะไปที่ หน้า ไอ จี มีนา Official Fan นะเขาจะมีแบบ คิว อาร์ Code อะไรไว้ให้ เขาปิดแล้ว เปิดแล้วปิดแล้ว <laughs> จริงวะเนี่ยคือเปิดแวบเดียวแต่คนเข้ามาเยอะอยู่นะแต่เปิดแวบหนึ่งเนี่ย ไว้รอรอบหน้านะใครที่เข้าไม่ทันรอรอบหน้าแล้วกัน พี่จุกปิดแล้วค่ะโอเค ทุกคนถ้าเกิดว่าเข้าไม่ทันรอบนี้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้พอมีรอบหน้าจะรีบมาบอกโอเคไหม คนนอกเข้าเยอะเกินเปิดตั้งแต่เก้าโมงแล้วค่ะ รักกันต้องรอรอบหน้านะถูกต้องทุกคนไม่เป็นไรเดี๋ยวคือถ้ารักกันจริงต้องรอได้นะเดี๋ยวก็ได้เข้า ใครเข้าแล้วส่งข่าวบ้าง อะไรอะ ใครอยากเข้ากลุ่มที่มีมีนาอยู่ทักมาค่ะ ฉันมีอะไรวะ อะไรของเองเนี่ยแดเนียลกลุ่มบ้าอะไรของเองวะ กลุ่มอะไรของเอง กลุ่มไหนแดเนียลไหนบอกมาสิกลุ่มอะไร เข้าด้อมไม่เคยทัน โอเคเดี๋ยวไว้รอบหน้าจะแบบรีบ รีบบอกแล้วก็รีบเข้านะ เพราะว่าน่าจะเปิดแบบว่าครึ่งวันอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนใครที่แบบอะไรอะกลุ่มที่มีรอนอยู่ด้วยไงวะกลุ่มอะไรวะ กลุ่มอะไร กลุ่มมิสแกนเหรออีแดเนียลเป็นคนในองค์กรปะเนี่ย กลุ่มอะไรของเองวะ กลุ่มมีเนียลพักก่อน ทุกคน อย่าลืมเข้าไปช่วยโหวตกันให้หน่อยนะ ที่เขาที่ข้าลงไว้ใน story ไอ จี อ่ะ ที่เขาเปิดโหวตที่มีอุ้มแล้วก็มีค่า ไปช่วยกันโหวตให้หน่อยนะ เข้าไปดูใน story ไอ จี ค่าค่าแปะลิงก์ไว้ให้แล้ว ช่วยกันโหวตเป็นกำลังใจให้หน่อย ช่วยดันตูดหน่อยเร็ว จะได้ไม่อายเขารู้ป่ะ จะได้ไม่อายเขานะ ช่วยกันโหวตหน่อยนะ ดันก้นเต็มที่ เออ โหวตแล้วนี่ โอ้โห ใครโปรยเงิน แม่ชีเม่นชรามาอีกแล้ว ดันหลังแทนดีกว่า <laughs> โอ้ เอาดิ โอ้โห เอาดิ ได้ของขวัญอีกแล้วอะชีวิตอะน้อง โหวตแล้วช่วยกันยันดิ <laughs> ยันแล้ว ขายการ์ด นี่ไงก็ขายการ์ดอยู่ตั้งหลายวันแล้วพวกเองต้องรีบซื้อนะเว้ย เดี๋ยวซื้อไม่ทัน เดี๋ยวเขาปิด เขาใกล้จะปิดการขายแล้วนะ วันที่ยี่สิบเอ็ดเนี้ย งานแฟนมีตที่ภูเก็ตเนี้ย รีบซื้อนะ มันมีกิจกรรมหลายอย่างมากเลยที่เราจะได้ทำร่วมกันเนี่ย รู้เปล่า แต่เองต้องซื้อบัตร เก้าเก้าเก้านะ ต้องซื้อเก้าเก้าเก้านะ เพราะว่าเก้าเก้าเก้านี่คือจะได้อยู่ด้วยกันทั้งวันที่ยี่สิบเอ็ดแล้วก็ ยี่สิบสองต่อด้วย ที่มันมีกิจกรรมวันที่ยี่สิบสองต่อทำบุญน่ะ ใช่ เออ คือบัตรบัตรราคาถูกมันได้แค่นิดเดียวอะที่เราเจอกันอะแล้วก็คือบัตร วี ไอ พี มันไม่ได้แพงถึงขั้นซื้อไม่ไหวอยู่แล้ว ก็เลยรู้สึกว่าอยากให้ซื้อเก้าเก้าเก้ามากกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันมา F วี ไอ พี อีกใบนะ ลูกรักเออเอาสิรอค่ะรอ ต้อง F ในไลฟ์ข้านะ ไม่งั้นข้าไม่ยอมจริงด้วย พรุ่งนี้ไปถึงงานแฟชั่นกี่โมง กินน้ำฟรีด้วย <laughs> ก็ใช่อะดิค่ากินน้ำที่เขาแถมมาตอนเติมน้ำมันอะที่ปั๊มมันแถมมาให้อะก็มาไลฟ์สิคะหญิงขำพรุ่งนี้ จะได้ซื้อได้ ได้ F ไปสามสิบใบแจกนะมาลงชื่อในด้อมได้ โอเค สุดยอดมาก ด้อมมีนเบบบอกว่า F ไปสามสิบใบนะ เดี๋ยวจะไปแจกคนในด้อม เออ เอาดิพวกเองด้อมมีนเบบเขา F ในไหน อันนี้ไม่ขึ้น <laughs> เขา F ทางไหนนะตะกร้าหายจริงปะเนี่ย ไหนลองดูกันฮะทำไมมันขึ้นว่าไม่สามารถเพิ่มอันนี้ลงในตะกร้าได้แล้วอะเพราะอะไรอะ Can add to live เพราะอะไร ไม่ได้แล้วอะเพราะอะไรบัตรหมดเหรอฮะอย่าบอกนะว่าบัตรหมดอะหรืออะไร อ๋อเพราะไม่ขายของ ตะกร้าหายเองไม่พูดก็พูดอยู่นะเมื่อกี้แล้วเมื่อกี้ยังพูดอยู่นะ งง TikTok เรื่องเยอะว่ะปลิวแล้วทำยังไงมีคนจะคือมีคนจะกด F ไหมตอนเนี้ย จะได้ทำให้ใหม่หรือว่าไงอ๋อด้อมมีนเบบจะกดซื้อไหมไม่งั้นหนูจะได้ลงแล้วขึ้นใหม่ให้ <coughs> โอเคแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวลงแล้วจะขึ้นใหม่ให้เลย รอแป๊บโอเคเปล่าโอ้ยเราก็มาดูกันใหม่ด้วยอุ้ยพูดไม่เพราะทุกคนเข้ามาแล้วใครที่จะกด F โปสการ์ดสามารถ F กันได้นะเวลานี้เลยนะ โอ้ยค่าไลฟ์ตั้งนานแล้วอันนี้ค่าเพิ่งขึ้นใหม่ มีเว็บมาแล้วโคตรขำอ่ะจะเอาออกไงดีวะเนี่ยค่า ทำไมขึ้นหมดคืออะไรอะ เรียกรถเองอะไรบอกไม่ได้นะน้อง เอาออกไม่ได้มันถาวรคืออะไรเนี่ยจริงเหรอ เอาออกทำไมน่ารักจะตายข้าว่ามันดูเสร่อหรือเปล่าแบบว่ามีนแบบมาแล้วอย่างเงี้ยตอนนี้ข้านั่งอยู่คนเดียวอะ กินข้าวแล้วนะแต่เริ่มหิวอีกแล้วเนี่ย ไม่ได้การละชีวิต ใครจะกดซื้อโปสการ์ดสามารถกดซื้อตอนนี้ได้เลยนะเดี๋ยวไม่เดี๋ยวข้าจะลดลงและ อืมเพราะว่าเมื่อกี้ตะกร้ามันหายข้าก็เลย ข้าก็เลยขึ้นใหม่ให้พวกเอง พี่ซื้อไปแล้วจากอะไรพี่ซื้อไปแล้วจากไลฟ์ก่อนรอแจกอ๋อไอเราก็คิดว่าจะมีคนกดซื้อเราก็เลยลงแล้วขึ้นใหม่ให้ อะไรอะ ไปดูทวิตพี่ปุ๋ยดิคืออะไรวะ <laughs> ทวิตพี่ปุ๋ยแรงมากเอาละ ไปจิบไวน์ไหมคืนนี้ ไม่น่านะน้อง ไม่น่านะ แรงจริงข้าไปทำเรื่องอะไรไม่ดีมาปะเนี่ย ไปเหอะเอียเนี่ยบอกให้ไปเหอะคืออะไร จะให้จิบทุกวันมันก็ไม่ได้นะน้อง แรงจริงนะ คืออะไรวะเนี่ย เองไปดูทวิตก่อน แรงอะไรวะเนี่ยเอาละหลอนละ มีพิราบข้าไปทำเรื่องอะไรมาเนี่ย หยุดดี ข้าไม่ได้ทำอะไรเลยนะ อุบาทละเกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ย ทวิตพี่ปุ๋ยชื่ออะไร หรือว่าข้าควรมีโทรศัพท์สองเครื่องแล้ววะตอนเนี้ยแบบว่า บางทีพอไลฟ์อยู่แล้วมันก็ เปิดเพลงไม่ได้หรือว่า แบบดูอย่างอื่นไปพร้อมกันอย่างเงี้ย ไม่ได้นึกออกปะ อะไรอะ ใช่จ้าใช่จ้าซื้อเถอะเงินเดือนเกือบสี่แสนอะไร โคตรมั่วเลยอันนี้เอาเดือนเดือนเกือบสี่แสนคืออะไร <laughs> คืออะไรวะ เงินเดือนค่ามากกว่านั้นอีกโว้ย เดี๋ยวข้าจะไปแล้วนะพวกเองเพราะว่าข้าหมดพลังในการพูดแล้ววันนี้ รู้เปล่า เดี๋ยวไว้มาใหม่วันหลัง โอ้เดี๋ยวนี้ TikTok สามารถทำแบบนี้ได้แล้วเหรอเนี่ย โอ้ โอ้สามารถปัดทางขวาแล้วก็ รีบไปเหอะเดี๋ยวอดจิบไวน์เพื่อเจอแล้วนะแดเนียล เฮ้ยโคตรเจ๋งอะเดี๋ยวนี้ TikTok สามารถอ่านคอมเมนต์แบบนี้ได้แล้วสุดๆนะน้องไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบายนะเดี๋ยวเอ้ยพรุ่งนี้เจอกันนะอย่าลืมไปหากันที่งานด้วยรู้เรื่องหรือไม่ บ๊ายบายนะ